สวัสดียามเช้าครับผม เก็บช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่ง มาวิ่งอยู่นี่ได้ประมาณ โอ้ หลายวันแล้วนะ สี่วัน วันนี้วันที่สี่ครับ นี่ โอ้ ก็ วิ่งมาประมาณ เกือบเดือนนะ วิ่งมา เกือบเดือนก็ นี่ครับ ฟรีปั๊มยังอยู่ ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะก็ปกติทุกอย่างครับ น้ำ น้ำก็ไม่ขาดนะครับ ผมก็ยกเช็คทุกวันแหละแต่มัน มันปกตินะครับ ก็มีแค่ รั่วซึมนิดหน่อยเดี๋ยวค่อยไปแก้เอาครับ อันนี้ น่าจะไอตัวนี้รั่ว เนี่ยลูกยาง น้ำมันเครื่องก็ไม่ขาดเช็คดูแล้วครับ แต่ตอนแรกว่าซีลคอหลังรั่วนะ แต่พอ พอวิ่งไปวิ่งมามันแห้งๆอ่ะ <laughs> เหมือนมันแค่ซึมๆแล้วตอนนี้มันไม่ไม่รั่วแล้ว
สมมติไร สมมติไร
หมดแสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง
อืม
โอ้ ปกติไหมอ่ะ
ปกติ ก็เหมือนเดิมมัน
กูแล้วไม่ปกติเนาะ power เนาะ
น้ำมันขาดหรือเปล่า
กูเติมสองสามลิตรหายแล้วนะเมื่อวานนะ ปั๊มมันปั๊มมันจะเสียไหมจ๊ะ
หายยัง ไม่มันหายไหมล่ะ
หาย
นั่นแหละน้ำมันขาด
เออ ตอนขับมาอีกก็ตอนเช้าก็เป็นอีกมันรั่วเยอะบ่
รั่วเยอะเลย
เออ
น้ำมันไฮดรอลิก มีไหมอ่ะ
ไม่มีว่าจะไปซื้อวันนี้
ต้องไปซื้อมาเติม ถ้าขับเดี๋ยว
เยอะแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไหม้เดี๋ยวปั๊มมันพัง
ปั๊มมันดังแงแงนะ
อืม
ตรงไรมันดังด้วยเนาะ
ต้องเติมแล้วพวงมาลัยมันก็ใช้ไฮดรอลิกไงรถไถอ่ะ
เออ มันดังงั้นบ่
ไม่ดังมันมันมันถ้ามันมันไม่กระตุกนะ มันกระตุกไหมล่ะ
ตุก
นั่นแหละน้ำมันขาดครับ
อ๋อไอ้ใบมีดอ่ะจึกจึกอย่างนี้น่ะ
อืม น้ำมันขาด
เออ ทำไงมีแต่ถอด ใส่นั่นแหละเออใส่อะไรใส่กาว เหมือนรถนนเลย ทากาวไม่หมดเลย เรามันจะมาไหมให้มันช่วยถอดใส่
ไม่รู้ พี่เหลาน่าจะยังไม่เสร็จงานเลยมั้ง
ไม่มานี่มาขุดต่อมาด้วยไหม
ขุดตออยู่ไหน
อีน่า
อ๋อน่าจะมาทางนั้น
ย่า หม้อน้ำใหม่บ่นน
หม้อน้ำเก่าครับ
น้ำเก่า เหมือนใหม่ตัวนั้นน่ะ ฟ้ามันใหม่เนี่ย
ตั้งนานแล้ว
เนี่ยเนี่ยเป็นมิเนียมบ่
มิเนียมครับ
โอ้ไปเชื่อมได้บ่มิเนียมอ่ะ
ได้ครับ
เออรอบปูก็มีเป็นมิเนียมเลยเชื่อมได้ไหมล่ะมันแตกไอ้ตรงสลักอ่ะ ลองไปดูสิ
ต้องให้ร้านแล้ว ต้องไปถามร้านหม้อน้ำแล้ว
ถอยหม้อน้ำ
ว่าแถวแถวนี้มันเชื่อมมิเนียมไหมล่ะ ถ้าแถวนี้เชื่อมมิเนียมก็เชื่อมได้
แล้วมันจะอยู่ไหมตรงสลักอ่ะ
ไม่แน่ใจ
นายตินสั่งมาก็ไม่เห็นสั่งมาเลย เออดูมิเนียมเองเชื่อม
เชื่อมได้
เออ
ถ้าแถวนี้เขาเชื่อมเนาะ
เชื่อมตรงไอ้
ต้องไปถามร้านส่วนมากเขาเชื่อมแต่ทองทองแดงทองเหลือง
ไร ไรมอไซค์ เชื่อม พอพอตายโชดอ่ะ ตรงตอนออกเซเว่นตะตุ้งน่ะ
อ๋อ
นั่นแหละนั่นแหละเชื่อมลงเป้ว่างั้นแหละเชื่อมมิเนียม ได้เอาไปให้เขาดูเนาะ
ซีนซีนคอหลังแห้งเลยอะ ตอนแรกว่ามันเหมือนมันรั่วซีนคอหลัง เนี่ยแห้งเลยครับ ผมลองจอดคอนกรีตดูแล้วก็ไม่หยด น่าจะไม่น่าจะน่าจะแค่ซึมปุ๊บแล้วมันตอนนี้มันน่าจะหายซึมแล้วแหละ <laughs> แปลกนะครับแปลกมาก ดีแล้วไม่ต้องเปลี่ยน <laughs> แต่ไปถามคนที่เขาเคยเปลี่ยนมาว่า ซีน ซีนแท้เหมือนหลวมๆนะ แต่ก็ไม่รู้นะผมได้ดูตอนช่างใส่